ใครที่กำลังจะซื้อของขวัญวันวาเลนไทน์ให้กับคนรักอย่าเพิ่งรีบซื้อนะครับถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปนี้ให้จบกับ 7 ของขวัญวันวาเลนไทน์ที่อย่าซื้อให้กับคนรักถ้าไม่อยากให้รักสะดุด คลิปนี้เป็นคลิปที่มีความเชื่อปนอยู่นะครับถ้าไม่ซีเรียสก็ไปดูกันเลยครับ อย่างแรกที่เราไม่ควรซื้อนะครับคือน้ำหอมครับถึงแม้ว่าของขวัญชิ้นนี้จะดูหรูหราและมีค่า แต่น้ำหอมนั้นก็เปรียบเสมือนการที่เราฉีดให้หอมฟุ้งกระจายแค่ไหนนะครับสุดท้ายก็จะจางหายไปตามกาลเวลาอยู่ดี ดังนั้นจึงมีความเชื่อกันว่า หากเราให้น้ำหอมกับคุณแฟนจะทำให้ความรักของเรานั้นจืดจางลงไปตามกาลเวลาเช่นกันครับ อย่างที่ 2 คือเข็มกลัดครับเชื่อกันว่าหนุ่มๆหลายคนอาจจะเล็งไว้อยู่นะครับเพราะว่าสาวๆอาจจะชอบของกระจุกกระจิกกัน ยิ่งมีเพชรแวววาวด้วยเนี่ยจะยิ่งสวยเลยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นแค่เข็มกลัดเสื้อผ้าแต่โบราณเนี่ยมีความเชื่อกันว่าถ้าให้เข็มกลัดกับคนรักจะเหมือนกับการทิ่มแทงหัวใจกัน อาจจะมีเรื่องเข้ามาสร้างความเจ็บปวดให้กับคู่รักเสมอนั่นเองครับ อย่างที่3ครับคือเสื้อผ้าสีดำนะครับเป็นของขวัญที่ต้องห้ามเด็ดขาดเลย ไม่ว่าจะเป็นกระโปรงหรือกางเกงก็ตามเพราะมีความเชื่อกันว่าจะเป็นสีที่ไม่เป็นมงคลสุดๆหากใครได้ใส่ชุดดำจะทำให้เราต้องไปงานศพของคนคนนั้นเหมือนกับเป็นการแช่งผู้รับของขวัญนั่นเองครับอย่างที่4ครับคือรองเท้าครับถึงแม้ว่าของขวัญชิ้นนี้จะมีให้เลือกหลากหลายสีหลากหลายแบบก็ตามนะครับแต่ว่าไม่แนะนำเด็ดขาดเพราะเชื่อกันว่ารองเท้าจะเป็นสิ่งที่มนุษย์ของเราใช้สวมใส่ในการเดินทาง อาจจะทำให้ผู้มอบของขวัญและคนรับมีเรื่องที่ต้องเดินแยกจากกันนั่นเองครับอย่างที่5ครับคือรูปถ่ายแบบเดี่ยวๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของเราหรือว่าของแฟนเรา การให้รูปถ่ายไม่ว่าจะเป็นรูปเท่ๆหรือสวยๆของตัวเรานะครับที่อยากให้แฟนมีติดไว้ที่ผนังห้องนอนหรือตั้งโต๊ะแม้แต่จะเก็บไว้ในกระเป๋าก็ตามเปรียบเสมือนการให้รูปใบนี้เอาไว้เหมือนกับเป็นที่ระลึกสำหรับไว้ดูต่างหน้าหากต้องแยกจากกันไกลนั่นเองครับ อย่างที่6ครับคือผ้าเช็ดหน้าหรือว่าผ้าผูกผมนะครับต้องขอบอกเลยนะครับว่าของขวัญชิ้นนี้เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับเพราะหากให้ผ้าเช็ดหน้าชีวิตก็จะเจอแต่เรื่องโศกเศร้าหากให้ผ้าผูกผม บางความเชื่อว่ากันว่าอาจจะทำให้ชีวิตของผู้รับเจอแต่เรื่องที่ลำบากใจ อยากจะจบชีวิตทุกครั้งที่เจอเรื่องแย่ๆเลยก็ได้ครับ อย่างที่7ครับคือนาฬิกาไม่ว่าจะติดผนังตั้งโต๊ะหรือข้อมือก็ตามนะครับ ก็นี่สำคัญไม่แพ้กันครับ เพราะนาฬิกานั้นใช้ถ่าน หากถ่านหมดก็จะหยุดเดิน จึงมีความเชื่อกันว่าถ้าเผลอทำให้นาฬิกาหยุดเดินและไม่ดูแลรักษา จะยิ่งทำให้เวลาแห่งความรักและความสุขของคู่เรานั้น สั้นลงและจบลงในที่สุดครับ ทั้งหมดก็เป็นความเชื่อที่มีมาตั้งแต่โบราณที่นำมาฝากกันนะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบครับ